ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยและชาวต่างชาติ ไอเวน ก็วันนี้มาอยู่กับช่วงออกทะเล ก็ช่วงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม คือเป็นช่วงที่กูเวลาเจอเกมอะไรสนุกสนุกหรือเล่นแก้เบื่อตอนโควิด-19 ได้นี่กูจะเอาลงหมดเลย ซึ่งเป็นช่วงที่เดือนละคลิป ก็ ไอเกมเหี้ยเนี่ย คือผมบอกเลยว่า คือมันสามารถเล่นรอเกมไอคนตัดต่อขึ้นโลกหน่อย ขอบคุณ ก็ชื่อเกมมันชื่ออะไรนะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ ให้ซิริพูดดีกว่าเนาะ
CRISIS S. CRISIS S.
โอเค ก็สำหรับเกมนี้เลยคือ ที่ผมหายไปเนี่ยไม่ลงคลิปเนี่ย ไม่ใช่เพราะเหี้ยอะไรหรอก กูติดเกมนี้ ติดงอมแงมเลยด้วย คือเห็นไหมมันมีทั้ง dungeon มีทั้งอะไรนี่กูเล่นความเร็วคลิปนะเนี่ย ไอตอน drop ของแรกกูกรี๊ดแตกเลยอะ คือตอนที่เล่นเกมเนี่ย ก็ไม่คิดหรอก อ๋อ ส่วนไอของกวนอันเนี้ยผมไปลงทะเบียนมา ก็ แนะนำนะ ลงเถอะคุ้ม เอาแค่เบอร์โทรกับเซิร์ฟที่อยู่เอง ก็เซิร์ฟที่ผมอยู่มันเป็นเซิร์ฟเอเชียนะ เนี่ยไม่งั้นจะเจอแต่คน แถวแถวไทยเนี่ยเหรอ เยอะชิบหาย ก็ ที่ คนตัด เร่งความเร็วคลิปไม่ใช่เพราะอะไร กูสั่งมันเนี่ยแหละ เพราะว่า นี่โหมด arena ผมชอบนะโหมดเนี้ยคือ เนี่ยแหละ ชอบ เพราะจะได้แกงแบง เด็กที่กาก กะโหลกกะลาได้ กูรู้สึกชั่วมากเลย คือมันจะมีตอนนึงอะ ที่ผมเล่นโหมด arena แล้วเนี่ยแหละ ดูเวลมันกับเวลผม โคตรต่างกันเลย ต่างกันไม่เยอะ แต่ดูมันตีกูสิ ดีนะกูชอบลงดัน ไม่งั้นจะได้ของ rare มาเยอะเหรอ ก็ ไอคนตัดตัดไปตอนสำคัญเลยสิ กูจะได้ไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ย พูดไปพูดมากูเริ่มคิดไม่ออกแล้วว่าจะพูดเหี้ยอะไร อ้าวตัด โอเค ที่ต่อไปที่ผมไปก็คือการตีมังกรนะ คือไอเนี่ยมันจะตีได้ตามเลเวลเลยตั้งแต่เลเวล110ขึ้นไปนี่ตีได้เลย ซึ่งผมบอกเลยว่า กูไม่ได้เปิด auto ปกติกูจะเปิด auto เปล่าล็อกเปิด auto แล้วมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ อ๋อสำหรับไอเนี่ยมันจะได้แบบเป็นของของสัตว์เลี้ยงนะ คือไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะช่วยเราตีส่วนสัตว์ขี่ มันจะเป็นยานพาหนะให้เรา ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อ่ะ คือ ไอ้คนตัดมึงเร่งความเร็วคลิปหน่อยสิไปตอนเจอมังกรแล้วได้เปล่า โอเค นี่ก็คือบอสมังกร ถ้าถามว่าผมมีปัญหาอะไรกับการตีมันไหม ไม่ยกเว้นมุมกล้องเนี่ย มุมกล้องกากชิบหายเลยถ้ากูไม่ปรับ เอา บอกเลยว่าถ้าผมโดนนี่ก็ ถ้าถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บเหมือนกัน คือและอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบเกมนี้เลยก็คือ ไอตัวละครมันอะถ้าแต่งดีๆ เหมือนในโลจากเกม Devil May Cry 4 มากเลย 5 ด้วยก็ได้ ถ้าแต่งเก่งๆอะ และอย่างหนึ่งที่เกมนี้มันดีเลยก็คือกราฟิก ครับผม คุณฟังไม่ผิดครับ กราฟิกแบบดีชีพหาย ก็ไอคนตัด คือมึงตัดไปตอนเร่งความเร็วอีกหน่อยสิ ไปตอนที่ตีบอสเสร็จ อ๋อ อีกหน่อยก็เสร็จแล้ว แล้วมึงจะเร่งไหม
ก็จะเร่งอะไรเดี๋ยวเร่งให้พี่
เออ เรื่องของมึงเลย เนี่ย มึงช่วยอะไรกูหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
ช่วยตัดไปที่อื่นเลย กูขอร้อง กูเริ่มเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยภาคอย่างเงี้ย คือแบบอยากให้คลิปมันจบภายใน7 หรือ 8 นาทีอะ คลิปกวนมาเกือบชั่วโมงอะบอกไว้เลย นี่ และนี่ก็คือระบบสัตว์ขี่กับระบบสัตว์เลี้ยงซึ่งถ้าไอ้ดาวข้างๆอะคนตัดวงเล็บหน่อย หรือวงกลมก็ได้ ถ้าดาวข้างๆมันเต็มอะ มันจะอัพเป็นเลื่อนขั้นเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเปลี่ยนจากนกกระจอกเป็น เหมือนจระเข้ผสมตัวนี้ ก็นั่นแหละ ก็ส่วนระบบหลักๆของเกมนี้ก็จะมีระบบตีบวกอาวุธ แล้วก็ เรื่องของระบบ PVP กับระบบเนื้อเรื่องหรือเปล่าวะ ใช่เนื้อเรื่องไหมกูว่าไม่รู้เหมือนกัน นี่ระบบตีบวกอาวุธ ก็เป็นธรรมดาของเกม RPG ทั่วไป ก็ซึ่งเสน่ห์ของเกมนี้คือหนึ่งอย่างที่เกมอื่นไม่มีก็คือ มันสามารถใช้อาวุธได้2อย่างในตัวละครเดียวทั้งดาบทั้งปืน ซึ่งถ้าถามว่าผมชอบแบบดาบหรือปืนมากกว่ากัน ก็ใช้คู่ๆกันไปก็แล้วแต่สถานการณ์อะถ้าตอนไหนเลือดใกล้ๆหมด ผมก็จะใช้เปลี่ยนเป็นปืนแล้วก็เน้นยิงระยะไกลเป็นการ save เลือด ถึงจะมี skill heal ติดตัวอยู่แล้วก็ นี่ก็คือเสน่ห์ของเกมนี้ที่มันสามารถใช้อาวุธ2อย่างได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ฝากเกมนี้ไว้ในใจด้วยเอาเสียงอีซีรีขึ้นอีกนะขอร้อง
CRISIS S.
โอเคก็
Crisis.
เป็นเกมที่เล่นรอๆเกม ขึ้นโลกขี้เกียจ แล้วกูจะไปนอนแล้วเนี่ย ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับมันมีระบบวางขายด้วยนะ แล้วถ้ามีคลิปหน้า เนี่ยนี่เลยคือระบบวางขายก็ เอาไปตั้งราคาเล่นๆกันได้ก็ เห็นไหมวางขายในตลาดเนี่ยแหละ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย